ครับ สวัสดีครับนะ ใครเป็นสาวกตัว FC นะครับนะห้ามพลาดเลยครับนะ นี่คือ Honda ตัว Civic FC ครับ 1.8 EL ตัวท็อปนะครับ ปี 2020 แล้วเรียบร้อยครับ คันนี้เลขไมล์150,000ครับ กับราคาโคตรถูกครับนะ 569,000 ครับ ผ่อนหมื่นเดียวครับ รวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยนะครับนะ ผ่อนแค่หมื่นเดียวครับนะ เผลอๆเนี่ยผ่อนประมาณ 9,500 นะครับ ใครเครดิตดีผ่อน 9,500 ได้เลยนะครับ ผ่อนไม่ถึงหมื่นนะ ต้องคันนี้ครับนะ ส่วนรายละเอียดรอบคันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาชมในคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับ วันนี้ก็มีตัว Honda Civic ตัว FC นะครับนะ 1.8 EL ตัวท็อปปี 2020 ครับ เลขไมล์150,000กับราคาที่ 569,000 ครับเครดิตดีนะผ่อน 9,500 แต่ถ้าไม่ดีครับผ่อนแค่หมื่นเดียวนะครับนะเพิ่มขึ้นมาแค่ 500 ครับ ตลอดอายุสัญญา 84 งวดนะ ส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพครับเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศนะครับใครอยากได้คันนี้ก็สามารถติดต่อหาผมได้นะครับโอเคมา เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยครับความเดิมนะครับนะว่าจะเดิมยังไงครับนะด้านหน้าก็มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ครับพร้อมกับตัวเนื้อโคมไฟครับนะบอกเลยว่าใสๆรอยหินกระเด็นแทบไม่มีนะครับนะอันนี้ก็ยังไม่ใสนะยังไม่ใสแต่ผมขัดให้อีกรับรองใสกริบแน่นอนนะครับนะแล้วก็ตัวโครเมียมครับลงดำแบบนี้นะมีไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยครับแล้วก็มาในส่วนของตัวล้อนะครับนะ ตัวแก็บนะไม่มีอ้าครับนะในส่วนของตัวล้อเป็นล้อแม็กอลลอยจากโรงงานครับนะจาก Honda แล้วเรียบร้อยครับนะอันนี้ก็สวยๆแจ่มๆตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นยางปี 2023 นะครับ เป็นยางดันลอปนะปี 2023 ก็เอาไปใช้งานยาวๆนะครับนะก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มเลยครับตัวนี้มาในขอบ 16 นะครับมาในขนาดยาง 215/55 นะครับ R16 เนาะก็ถือว่าสวยครับภายในซุ้มล้อครับโอ้โหนะการแต้มสีจากโรงงานนะครับนะอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลยนะครับสีสวยใสๆแบบนี้ครับแล้วก็สันเหลี่ยมด้านข้างก็คมๆแบบนี้เนาะก็สวยทั้งสองฝั่งรอยปีนฟุตบาทของตัวแม็กไม่มีเลยนะเนื้อโคมไฟสวยมากนะครับนะสันเหลี่ยมฝากระโปรงคมๆแบบนี้พร้อมกับ Honda Lane Watch ให้แล้วเรียบร้อยครับนะสำหรับตัว Honda ตัวนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับนะสันเหลี่ยมของด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับถือว่าสวยถือว่าแจ่มมือจับเป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับนะก็สีสวยแบบนี้เลยนะครับนะด้านบนก็ สวยและแจ่มเนาะนะครับนะนี่กระบะผมก็ขายนะน้องเขาถ่ายรีวิวอยู่นะครับใครอยากได้ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับและที่สำคัญครับนะตัวกระจกนะครับ นะครับของแท้จาก Honda แล้วเรียบร้อยเนาะ ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับด้านในจะเป็นยังไงขออนุญาตเข้าด้านในให้ดูแล้วกันนะครับนี่นะครับเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยครับนะลายตะเข็บสีขาวครับไม่ขาดไม่ยุบตัวนะครับ ก็อยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยและที่สำคัญครับขออนุญาตเข้าด้านในเนาะ ด้านในก็เป็นพวงมาลัย multifunction ตัวนี้นะครับนะพร้อมกับหน้าจอครับนะสวยๆแบบนี้เลยเบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะแดชบอร์ดสวยๆเนาะรอยจุดวางพระอะไรแทบไม่มีครับนะสภาพหลังคาด้านบนก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มเนาะก็ผมมานั่งนี่ก็บอกเลยว่ากว้างมากครับนะเขาได้สูงนะ เขาได้สูงนะพื้นที่เหลือๆนะผมสูง170ยังดูว่ากว้างเลยนะครับนะไม่ถือว่าแคบนะ ก็ถือว่าโอเคเลยครับนะแล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะในส่วนของ ตัวคานนะครับตัวคาน B นะหัวน็อตคมกริบครับการ mark จากโรงงานอยู่ครบปกติครับแล้วก็บานพับบนกับล่างครับนะไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะคันนี้สวยและดีที่สุดนะครับก็ตามสไตล์ครับนะ Honda ตัว FC ครับไฟด้านหลังก็เหมือน FC เลยนะครับเก็บระหว่างตัวกันชนด้านหลังไม่มี R ครับนะและที่สำคัญครับ นี่เลยนะป้ายทะเบียนสวยๆครับนะ3193ครับ3193นะตัวแก็บสวยมากนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ตัวด้านหลังกันนะครับ ตัวด้านหลังตรงนี้เป็นระบบเปิดไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะกล้องถอยครับตัวเลนชัดๆแบบนี้ครับเปิดมาเนาะพื้นที่กว้างขวางครับนะสามารถใส่กระเป๋า big size ได้เลยครับนะ 4-5 ใบสะอาดสะอ้านแบบนี้ครับตัวขายึดครับนะไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับหัวน็อตนะครับ นะคมกริบทั้งบนและล่างเลยนะครับนะอีกฝั่งหนึ่ง ขายึดก็สวยเหมือนกันนะ ท่อเฟกอยู่ในสภาพดีนะครับนะท่อเฟกอยู่ในสภาพดีแบบนี้นะครับ และที่สำคัญครับนี่เลย นะครับสวยไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไล่ขึ้นมาครับนะซิลิโคนมีร่องการใช้งานเห็นได้ชัดครับนะใหญ่ๆแบบนี้ครับนะแข็งๆมาแสดงว่าไม่ใช่แล้วนะการ mark จากโรงงานจุดล็อกมีครบครับจุดเม็ดอาร์คมีครบปกติเหมือนเดิมเลยนะก็ถือว่าสวยถือว่าโอเคนะครับ สันเหลี่ยมด้านข้างของฝั่งขวาก็คมๆแบบนี้อย่าเรามาดูในส่วนของด้านในกันครับตัวนี้มี Honda Lane Watch ให้แล้วเรียบร้อยนะสำหรับตัวท็อปครับตัว EL แล้วก็มี Cruise Control ล็อกความเร็วให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับที่สำคัญเนาะ ที่สำคัญครับเบาะคู่หน้านะครับนะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบนี้เนาะขออนุญาตเหยียบเบรกกดสตาร์ทครับ เป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับนะตรงกลางก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มก็ทำมาดีครับนะโอ้โหนะอลังการมาก เสียงเพลงดีนะแต่ขออนุญาตลดเสียงจากช่องติดลิขสิทธิ์ โอเคนะครับนะ สามารถกดจากตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็ตรงนี้เป็น Cruise Control ล็อกความเร็วขออนุญาตเลื่อนเบาะออกเนาะมันแคบเกิน โอเคเบาะปรับไฟฟ้าครับไม่มีงองแงแน่นอนนะครับ และที่สำคัญตรงประตูครับนะออโต้คู่หน้าครับแล้วก็ central lock มีมาให้กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเปิดฝาท้ายระบบไฟฟ้าจากตรงนี้ได้เลยนะครับก็ถือว่าโอเคนะมี push start ให้แล้วเรียบร้อยครับนะไฟสว่างไสวแบบนี้ครับ ก็มีมาให้ตรงนี้กัดลายมาให้ความสปอร์ตยิ่งขึ้นหน้าจอครับหน้าแสดงเลขไมล์ที่ 154,000 645 กิโลเมตรนะครับนะก็ถือว่าทำมาโอเคครับหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะก็ถือว่าใหญ่มากนะครับ นี่เลยนะสีแดงนะสามารถเลือกสีได้นะสามารถเลือกสีได้ก็เชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้ปกติเลยแอร์เปิดมาเย็นครับ แดชบอร์ดตรงกลางนะครับนะสวยๆเนียนๆแบบนี้ครับจุดบางพระแทบไม่มีนะโอ้โหนะ ตรงนี้เป็น soft touch นะครับหุ้มหนังมานะ soft touch หุ้มหนังมาแล้วเรียบร้อยนะพวงมาลัยครับนะเนื้อผิวครับรอยแหวนขูดแทบไม่มีโอ้โห คู่มือมีให้ครบจบๆครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะครับน้อยคันนะที่จะมีคู่มือครบขนาดนี้พร้อมกับกุญแจครับนะ keyless แล้วเรียบร้อย นะครับสามารถกดสตาร์ทจากรีโมทได้เลยนะครับด้านบนไฟส่องสว่างไสวครับ นะมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะสำหรับกระจกครับ นะมีให้ทั้งสองฝั่งนะก็ถือว่าโอเคเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับ ครับก็ในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับนี่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับนะ4สูบ16 วาล์วโอ้โหนะเสียงก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้วครับนะตัวแก๊ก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 นี่คือโซ่ลิ้นวาล์วนะครับนะเขาปลดจากสายพานแล้วเรียบร้อยนะก็จะเป็นในส่วนของโซ่ลิ้นวาล์วก็อยู่ในสภาพดีครับนะเสียงแน่นดีนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ครับไม่จำเป็นต้องรอ2ปีเนาะคานข้างคานหน้ามะน้ำซุ้มโชคครับหัวน็อตนี่สวยๆครับคานด้านข้างเนาะตัวกิ๊บตัวอะไรอยู่ครบครับหัวน็อตนี่คมกริบแน่นอนนะครับใครอยากได้คันนี้รีบติดต่อมาด่วนๆนะครับการเก็บท่อของเหลวท่อสายไฟต่างๆอยู่ในสภาพดีเหมือนกันตัวเครื่องยนต์ครับรอยน้ำมันเยิ้มแทบไม่มีนะคันนี้บอกเลยว่าสุดจัดครับนั้น141 แรงมาลื่นปื๊ดปาดครับและที่สำคัญครับหัวน็อตนี่คมกริบนะไล่ขึ้นมาครับนะสันเหลี่ยมครบๆคมๆการตีโป่งอยู่ครบปกติแบบนี้หาได้ที่ไหนครับนะนอกจากที่เพชรยนต์นะครับ ทั้งบนและล่างนะหัวน็อตครับคมกริบมาก สุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆซื้อแบบนี้ วันนี้แมนน้อยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ